เปิดบริษัทไข้กันสี่บริษัทใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบมีที่ตั้งที่เดียวกันอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบมองไงในในมุมของสแกมเมอร์หรือพวกมิจฉาชีพช่วงเนี้ยมันทำไมชอบเปิดบริษัทที่มีที่ตั้งที่เดียวกันให้เขารู้ว่ามันคือแก๊งเดียวกันอะไรเงี้ยอาจารย์เจี๊ยบ
คิดว่านะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเขาเองเนี่ยน่าจะไปหาสถานที่ได้ไม่เยอะอะค่ะอาจารย์ เพราะว่า
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
เวลาเวลาที่เราจดจัดตั้งบริษัทเนี่ยนะคะ เราเนี่ยจะต้องมีการกรอกรายละเอียดสถานที่ตั้งนะ โดยจะต้องมีการยืนยันถึงทะเบียนบ้านหน้าแรก
ครับ
โดยระบุทั้งบ้านเลขที่และเลขที่รหัสประจำบ้านนะคะอาจารย์
อืม
ว่าเลขที่เท่าไหร่รหัสประจำบ้านเลขอะไร ถ้าวันนี้เราเปิดสี่บริษัทมีสี่บ้านเลขที่ เราก็ต้องไปหาที่เช่าแบบหลายๆเออสี่สี่บ้านสี่หลังอะไรประมาณนี้
สี่บ้าน อืมอืม ครับ
ดังนั้นมันจะมีต้นทุนเยอะเกินไปไหมล่ะ
แต่เขาหลอกเงินคนได้ทีละหลายหลายล้านนะ
ก็หลอกแป๊บนึงเดี๋ยวก็โดนจับแล้วอย่างนี้ค่ะอาจารย์
<laughs> สรุปแล้วก็คือเขาไม่อยากลงทุนในการเปิดที่ตั้งหลายๆที่
อาอาจจะส่วนหนึ่ง
ก็เลยเอาที่ตั้งเดียวมาเปิดหลายบริษัท
เพราะว่าเขามีความจำเป็นต้องเปิดหลายๆบริษัทมันไม่ใช่แค่เพียงว่าหนึ่งที่ตั้งแล้วเขาไปเปิดแค่สี่บริษัทมันไม่ใช่นะเขาเปิดเป็นสิบบริษัทค่ะอาจารย์
อืม
ประมาณนี้
คอนโดได้ไหมเพราะคอนโดน่าน่าจะซื้อต้นทุนต่ำกว่าบ้านนะ
สามารถที่จะจดจัดตั้งบริษัทได้เหมือนกันนะคะสำหรับคอนโดแต่ว่าเฉพาะบางกิจการเท่านั้นที่เขาอนุญาต
อืม เออแล้วทำไมเขาไม่ไปซื้อบ้านหลังเล็กๆราคาถูกๆเช่นสองสามแสนบาทที่ต่างจังหวัดแล้วมาทำเป็นบัญชีนิติบุคคลม้าอะไรพวกเนี้ย
อาจารย์พอยึดมาก็ยึดบ้านด้วยไงคะอาจารย์
<laughs> ก็เลยต้องที่เดียวเลย
<laughs> ที่เดียว
ถ้าจะจบก็จบแค่หลังเดียว
หลังเดียวเดี๋ยวไปหลอกคนอื่นเข้ามาบ้างก็ลงซะที่นั่นไปเลยไปได้ทะเบียนบ้านมาจากไหนก็ไม่รู้แหละไปได้มาปุ๊บก็ลงซะที่นี่ไปเลยดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยไปได้รู้มาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
แล้ว